สวัสดีครับวันนี้วันที่ร้อยเท่าไหร่แล้ววะ กูไปรอดอสามวันแล้วกูไม่ได้ทำคลิปสองวันใช่ปะใช่ปะเดี๋ยวกูเข้าโน้ตทำไมเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะวันนี้ผมมาอยู่เชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะไปพรุ่งนี้ผมจะไปเลยนะ ไปไปไปค่ายไปค่ายแพทย์อะไรสักอย่างแล้วลืมมาละวันนี้ร้อยสิบห้าใช่ไหม first five day ยี่สิบสี่คือ วันนี้ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่ร้อยยี่สิบครับผม เดี๋ยวรอดอผมจะไปเล่าเล่าแยกอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพิเศษพิเศษเลย แล้วก็เรื่องค่ายแพทย์อีกเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะแยกไปเล่าพิเศษเนาะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรและช่วงไปรอดอก็เพลินนะครับ แล้วก็กลับมาก็ไม่ได้เรียนเฮียอะไรเลยนะครับ เรียนไปคลิปเดียว สิบสาม นาทีจำได้เลย ที่ได้มาคือประสบการณ์มือระเบิดครับ ตัวนี้มันจะเป็นตุ่มน้ำถ้าเกิดถ้าเกิดกล้องมันดีมันจะเห็นตัวนี้เป็นตุ่มน้ำแล้วผมก็บีบนะแม่งคันนะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะอยากบีบชิบหายเลย แต่ก็ไม่ควรไปหาบีบมันนะครับ บีบแล้วมันแสบนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่ากันเลยกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขี้มาไปไปละ